กด subscribe My Channel Official ลุ้นรับหม้อทอดไร้น้ำมัน
มันหนังตลกมันต้องสดๆหนังดราม่าเราก็เราก็ไม่มีบทนะแต่พจน์เคยได้รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะได้จาก
เรื่องไหนกำกับแล้วรู้สึกว่าโอ้ยยากเรื่องนี้ยากมาก
หอแต๋วแตกนี่แหละครับ
พูดตามปกติได้แต่หนูไม่ได้บ้านะคะ
<laughs> เอาจริงแล้วพี่เคยพูดว่าจะไม่ทำแล้วหอแต๋วแตกทำไมทำอีก
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
ไตรลาจีน่า
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเจนนิเฟอร์คิมนะคะ ในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะ รายการที่จะพาไปเมาส์เรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้นะจ๊ะ วันนี้นะคะจะพาไปพบกับผู้กำกับหนังที่สามารถสร้างคนธรรมดาให้กลายเป็นซุปตาร์ได้ในชั่วข้ามคืนค่ะ คุณพชร์อานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป็นผู้กำกับที่อยู่ในกระแสตลอดเวลา กระแสในที่นี้พี่สร้างเองหรือว่ายังไงคะ
คือส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากพี่มันมาจากคนอื่นมันมาจากคนอื่นอย่างเช่นเราต่อค่าตัวดาราอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นความจริงเลยนะ
<laughs> เราต่อ ความจริงเลยสมมติว่าดาราเรียกมาสี่หมื่นเราต่อสามหมื่นห้าได้ไหมก็กลายเป็นว่าเราทะเลาะกับดาราตอนนั้นมีมีปัญหากับปอยตรีชฎาไงสี่หมื่นแล้วเราต่อสามหมื่นห้าได้ไหมปอยเพราะว่าพี่งบหมดเพราะดารามันเยอะ
อ่า เขา ค่ะ ค่ะปอยก็โอเค
คุยปอยก็โอเคแต่นักข่าวเนี่ยไม่โอเค ก็พชร์อานนท์ตีกับปอยตรีชฎาอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> อ่าพี่สร้างหนังมากี่เรื่องแล้ว
ก็น่าจะเป็นประมาณสี่สิบแปดนะฮะเรื่องอีกสองเรื่องนี้ก็ประมาณสี่สิบแปดเกือบห้าสิบเรื่องแล้วพี่
เรื่องแรกของพี่ชื่อ
เอ่อเรื่องแรกคือสติแตกสุดขั้วโลกฉายสองห้าสามแปดก็สติแตกสุดขั้วโลกก็เป็นหนังทำเงินสูงสุดของปีนั้น
อืม
ฮะก็เรื่องแรก
ทำเงินได้มากที่สุดเรื่องอะไร
หลวงพี่แจ๊ส สี่จี
ได้เท่าไหร่คะ
เอ่อเฉพาะกรุงเทพหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านถ้ารวมต่างจังหวัดด้วยก็ประมาณ
อ่า
สี่ห้าร้อย ล้านนะครับ
เป็นตัวเลขเมคหรือของจริง
ของจริงของจริง
เรื่องไหนกำกับแล้วรู้สึกว่าโอ้ยยากเรื่องนี้ยากมาก
หอแต๋วแตกนี่แหละครับมันยากอย่างเงี้ยพี่เข็มการที่เราทำให้จะทำให้คนหัวเราะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคิดว่าถ้าเราทำหนังตลกเนี่ยเราต้องทำให้คนหัวเราะได้หมดอะไรที่จะทำให้เขาหัวเราะมันก็เป็นเรื่องยากแต่
ค่ะ อ่า
หนังที่พจน์ว่าชอบทำที่สุดก็พวกเดียวกับพวกสิบแปดฝน
ค่ะ
เออเหรอเพื่อนกูรักมึงว่ะอะไรอย่างเงี้ยตัวตนพจน์คืออย่างนั้น
อืม
แต่พอทำหนังมาไปบริษัทไหนก็ให้ทำแต่หอแต๋วแตก
เพราะมันขายง่ายกว่า
ใช่มันแมสกว่ามันก็เป็นภาระของเราที่จะทำให้คนหัวเราะทั้งโรงได้
พี่อ่ะเป็นที่ล่ำลือกันกับพวกเราเลยว่าถ้าไปเล่นหนังของพี่พชร์นะไม่มีสคริปต์ไม่มีบท
ใช่
ทำไมพี่ถึงต้องปล่อยให้เขาด้นสดในเมื่อเราเป็นผู้กำกับ
ไม่คือ คือจริงๆคำว่าด้นสดเนี่ยไม่ได้ด้นสดนะพี่คิมสมมติพจน์ถ่ายหนังอย่างเงี้ยพจน์ก็จะบอกว่าตอนนี้เราจะถ่ายอะไรกันฉากนั่งคุยกันในร้านอาหารเราก็จะบอกก่อน
ค่ะ ค่ะ ว่า
เราก็จะบอกว่าสมมติว่ามีเข้าฉากห้าคน
ค่ะ
พี่คิมพูดอย่างนี้พี่ก้องตอบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีบทไหม
ไม่มีแต่เราจะบอกให้พูดเลย
ประหยัดค่าเขียนบทเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ พจน์ตัดตอนในหนังในหัวมาอยู่แล้วว่าพูดอย่างนี้
แล้วพี่คิดไหมว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจที่อยู่ในหัว
เข้าใจเข้าใจพจน์พจน์จะอธิบายก่อนว่าฉากนี้มันจะมาจากพี่เดินมาจากตรงโน้นแล้วพี่มานั่งตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะต่อด้วยไปอย่างนี้ซ้อมเสร็จแล้วก็ถ่ายเลย
ในเรื่องอื่นก็คือเขาจะให้บทมาไปท่องที่บ้านเลยอะท่องมาให้เรียบร้อยแต่พี่นี่ไม่ให้ใครจำอะไรเลยเหรอ
ใช่ ฮะ บ้า เอามาตัวปิวๆเลยตัวเปล่าๆเลยแล้วเวลาเล่นเนี่ยมันจะมันจะได้มุกสดๆกว่า
อ๋อพี่อยากได้
ได้มุกอะไรที่สดกว่าคำพูดที่สดกว่าอย่างเช่นตาสภาพอะไรเงี้ยมันมาเดี๋ยวนั้นเลย
มุกสดสด อืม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 
มันหนังตลกมันต้องสดๆหนังดราม่าเราก็เราก็ไม่มีบทนะแต่พจน์เคยได้รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะได้จาก <laughs> ได้จากเมืองนอกด้วยแล้วก็ได้จากเมืองไทยด้วย
หนูไม่ได้ขออนุญาตเสียมารยาทดูขำพี่จริงๆคือพี่ไม่เขียนบทเสร็จแล้วพี่ได้รับรางวัลเขียนบทยอดเยี่ยม
ใช่ มันดูแล้วมันต้องคิดตามเพื่อนกูแล้วมันดูแล้วมันต้องคิดตามดูแล้วมันสะท้อนสังคมมันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เวลาที่พี่เลือกคนมาเล่นน่ะพี่เอาอะไรมาเลือกว่าเรื่องนี้จะต้องใช้คนแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้ต้องเข้าใจในวิธีการทำงานของพี่จำเป็นไหมว่าคนแต่ละคนต้องตลกคนนี้ต้องตลกเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วสามารถด้น
ฮะ ไม่ไม่ตลกไม่ตลกแต่พจน์ก็มาทำให้ตลกได้นะพี่เข็มจริงๆมีบทหรือไม่บทเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าหนังจะถูกต้องหรือเปล่าบางทีหนังเรื่องหนึ่งมีบทเขียนกันมา
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ปีเลยแต่พอออกมาเป็นหนังมันไม่สนุก
ค่ะ ดาราคนไหนที่พี่ร่วมงานแล้วพี่รู้สึกว่าแม่ปวดหัวก็มันจังไอ้คนนี้
ที่เครียดที่สุดก็คือคิวดาราเพราะว่าหนังพจน์ดาราคิวจะแน่นกันทุกคนแล้วต้องเอามารวมเอามารวมกันด้วยอ่ะสี่ห้าหกคนเนี่ย
ใช้วิธีไหนในการดิวดาราเพราะบางตัวยากมากบางตัวไม่เคยไปปรากฏในเรื่องใดบนโลกนี้มาก่อนพี่ก็ไปเอามาได้มดดำกัญชัยพี่ไปเรียกมาแต่งหญิงได้อย่างเงี้ยพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่
ฮะ หลอกมัน
แล้วหลอกยังไง
<laughs> เรามันเล่นได้หน่อยพอถ่ายเสร็จก็ต้องแต่งตัวแล้วนะมดดำต้องแต่งเป็นผู้หญิงนะเรื่องนี้มาบอกตอนมาอยู่หน้ากองแล้วไม่แต่งไม่ได้มดดำมดดำจะกลับก็ไม่ได้นะพี่เสียหาย <laughs> อย่างพี่หนุ่มก็เหมือนกันก็ให้มดดำชวนมาคือคือมันจำเป็นต้องถ่ายแล้วพี่หนุ่มก็เลยถ่าย
แล้วเขามาต่อรองไม่ได้เหรอว่าไม่แต่ง
ไม่ได้เขาก็ต้องแต่งเพราะว่าไม่งั้นก็ยกกองมันก็เสียหาย
มัดมือชกกับเราอะ
เออที่เข้าฉากด้วยก็มีอาภพรมีหลายคนเข้าฉากด้วยแต่มดดำมันมาชวนพี่หนุ่มมาเสร็จแล้วมันก็หนีไปเพราะว่ามันไม่มีมันเข้าฉากแต่มันพาพี่หนุ่มมาส่ง
หลอกมาให้
เราว่า
หอแต๋วแตกมีทั้งหมดกี่ภาคคะพี่
พอตั้งแต่ภาคนี้เป็นภาคที่แปด
ถ้าสมมติหนูอยู่ในหอแต๋วแตก ภาคที่เก้า
ฮะ
พี่คิดว่าจะสร้าง character หนูให้เป็นยังไง
ก็น่าจะคงจะเป็นเพื่อนเจ๊แต๋วนะเป็นเป็นเจ๊อะไรสักอย่างอยู่ข้างๆหอแล้วก็ชอบมาตีอ่ะเจ๊แต๋วอ่ะ
เอาจริงแล้วพี่เคยพูดว่าจะไม่ทำแล้วหอแต๋วแตกทำไมทำอีกพักความสนุกไว้แป๊บหนึ่งนะคะแม่ขอไปดูอะไรที่ชุ่มชื่นหัวใจหน่อยนึง
ให้ All New Isuzu Mu X เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์และการขับขี่ เพราะภายในกว้างมาก นั่งสบายทั้ง สาม แถว ดีไซน์หรู และยังพับได้หลายรูปแบบ ด้านประตูท้ายมีระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แถมยังกดผ่านกุญแจรีโมทได้อีกด้วย จัดเต็มความบันเทิงด้วยหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ถ้าคุณต้องการรถที่กว้าง นั่งสบาย ฟังก์ชันการขับขี่ครบ ต้อง All New Isuzu Mu X
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง บี เอส ซี เปลี่ยนคุณให้สวย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
โยมแต๋วอาตมามีเรื่องสงสัยมานานแล้ว
เรื่องอะไรคะ
ใครฆ่าอารยา
แฟนตัวจริง
พยูน
อืม
แล้วใครฆ่าอารยากันแน่นะ
จะรู้ไปทำไมล่ะ โทรถามพชร์อานนท์ไหม
เอาจริงแล้วพี่เคยพูดว่าจะไม่ทำแล้วหอแต๋วแตกทำไมทำอีก
อ๋อแฟนแฟนคลับเรียกร้อง
ใครแฟนคลับอะใคร
แฟนคลับแฟนแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับหอแต๋วแตกก็มีเยอะพี่เขาเรียกร้องเพราะตอนภาคเจ็ดตอนภาคที่หกอ่ะ
ค่ะ
พจน์กับว่าจะไม่ทำแล้วเพราะว่าโคติไปเกิดแล้วไออีแพนเค้กไปเกิดแล้ว
ชื่อของภาคหอแต๋วแตกภาคที่แปดคือ
แหกโควิด หอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่
แต่ละคนที่พี่ดิวมานี่เนี่ยไม่เคยธรรมดาสักคนหนึ่งหอแต๋วแตกภาคล่าสุดเนี้ยมีพี่เอกชัย
นะ พี่เอกชัยไม่มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่มี
ทำไมอ่ะ
พี่เอกเขาไม่กล้ามากรุงเทพเพราะตอนนั้นโควิดระบาดหนักเขาก็เลยไม่มา
ทำไมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ได้เล่นภาคนี้
อาจารย์อายุเยอะมากแล้วอาจารย์ ก็บอกอาจารย์เล่นไหมอาจารย์บอกไม่เอาหรอกฉันวิ่งไม่ไหวแล้วฉันวิ่งไม่ไหวฉันเหนื่อยก็ไม่มีอาจารย์แต่มีตั้มกับโดมมีกับใครมาแทนกันรับประกันว่าภาคนี้สนุกแน่นอน
แล้วมีใครอีก
ก็มี มีมหาเทวีเจ้าแล้วก็มีหนูรัตน์ตอนนั้นเราเห็นมหาเทวีเจ้าเนี่ยเขาเขาโพสต์เล่นอยู่ใน
หญิงลี
หญิงลีเขาโพสต์อยู่ในนั้นแล้วเราอ่ะเป็นคนติดต่อเขาเข้ามาเล่นหนังเรา
คือเป็นที่สังเกตว่าพี่พชร์อ่ะจะเอาคนที่อยู่ในกระแสมาเล่นแล้วก็พี่ก็จะคิดใหม่ว่าบทมันจะเป็นอะไรยังไง
เราก็ต้อง create ตลอดเวลาเพราะว่าพจน์นี่เป็นผู้กำกับตั้งแต่พศสามหกพี่คิมดูเกือบสามสิบปีแล้ว
เวลาที่พี่เอาคนนี้มาเป็นกระแสคนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วพี่ก็เรียกมาเล่นแต่กว่าจะฉายจริงๆอ่ะจะหมดกระแสไปหรือยัง
ฮะ เขาเขามาเล่นหนังพจน์ก่อนที่จะเป็นกระแส
เหรอคือพี่เห็นก่อนผู้มาก่อนการนะพี่เนี่ย
ใช่ ใช่พจน์เห็นก่อนในในติ๊กในเนี่ยในคลิปของเขาแล้วก็ดูเขาเออตลกดีเขาปากจัดดีก็ติดต่อเลยพอเขาเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วคนต้อนรับเขาเยอะรายการทีวีอีมดดำพี่หนุ่มเอาไปออกก็เลยกลายเป็นกระแสคือจริงๆอ่ะพี่ติดต่อเขาก่อน
อืม อืม ก็เลยกลายเป็นบูมไป มีหญิงลีแล้วมีใครอีกคะ
ภาคนี้ก็คือมีตั้มกับโดมมา
ตั้มโดม
ตั้มกับโดมเดอะสตาร์
ค่ะ
แล้วก็มีหญิงลีมีอีหนูรัตน์
ค่ะ เลิกต่อ เดี๋ยวนะหนูรัตน้องโดม
หนูรัต น้องโดมแล้วก็ยศ
พี่ยศนะคะแต่ละตัวเนี่ย
ฮะ แต่ละคน
โอ้ยไม่ใช่ ตัวละครแต่ละตัว
ครับฮะ
ทำไมพี่ถึงรู้ว่าคนนี้คนนี้คนนี้
ก็คือเราก็อย่างอย่างหนูรัตเนี่ยเราก็เห็น character เขาตามตาม Facebook อยู่อยู่แล้วเขาก็มาเล่นเป็นตาม character เขาหนังพจน์ถ้าใครไม่บ้าใครไม่บอเนี่ยเล่นไม่ได้ก็หาคนที่แบบ
สนุกสนุก
บ้าบ้าบอๆมาเล่นสนุกสนานนี่ฮะ
ค่ะ
นี่เขาไม่ได้บ้านะจริงๆเขาไม่ได้บ้า
หนูรัตหนูรัตพูดปกตินี้ปกตินี้หนูรัตพูดยังไงลูก
พูดตามปกติได้แต่หนูไม่ได้บ้านะคะ
ความเด็ดของคนนี้คืออะไรต้องใช้ตัวนี้เลยเด็ดตรงนี้แหละหนูรัตเนี่ย
คือสองคนนี้เขาจะเล่นเป็นคู่หูกันบัวลื่นกับบัวไหลเวลาสองคนนี้คุยกันก็คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าอันนั้นเป็นใบ้แล้วก็หูหนวกอันนั้นเรื่องจริงของเขา
เดี๋ยวก่อนคนนี้ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยินฮะ
ใช่ไหมคะหนูไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมลูก
ฮะ
พี่ยศมีปัญหาเรื่องอะไรนะ
เป็นใบ้แล้วก็มีปัญหาเรื่องหูหูไม่ได้ยินเลย
แล้วพี่จะให้เขาเข้าใจได้ไงในสิ่ง
อ๋ออธิบายเขาจะอ่านปากอ่านปากเราว่าเราพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่ายศเนี่ย
ค่ะ
พูดอะไรเขาจะรู้เขาอ่านปากได้แล้วก็แต่เวลาถ่ายหนังแต่เรื่องนี้ลำบากเพราะต่างคนต่างไม่รู้ไงก็เลยบอกอ่ะมึงสองคนอยากพูดอะไรพูดกันเลยแล้วก็ถ่าย
นี่คือน้องโดม
น้องโดม
คือน้องโดมดูไม่เข้าพวกที่สุดลูก
อ๋อ ก็
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่แต่งตัวแต่เป็นเป็นเป็น
ก็
character ของ you ที่เป็น you เป็นนายแบบอะไรเงี้ยอย่างน้องโดมเงี้ยทำไมพี่ถึงเลือกมาเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นนายแบบอย่างเงี้ยทรงเนี้ยมีเยอะมาก
character
คือเลือกมาเพราะว่าต้องหาคนมาเล่นคู่กับนิกกี้ไงแต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นเรียบร้อยอย่างนี้นะจริงๆเขาทะลึ่งทะเลนนะแต่ตอนนี้เขามาออกรายการเลยทำเป็นเรียบร้อยไปหน่อย
เข้าใจคำพูดยากๆไหม
เอ่อถ้าเป็นภาษาธรรมดาเข้าใจนะถ้าเป็นภาษาอย่างอื่นหรือว่าภาษารัฐบาลมี
ภาษารัฐบาล
รัฐบาล
ไม่เข้าใจภาษารัฐบาล
ขอโทษครับ
คำพูดที่เป็นทางการไม่ใช่คำพูดรัฐบาล
ทางการ
เกือบแล้ว
โอ้ยพากันมาเลยแล้วไม่ต้องฉายแล้วหอแต๋วแตกภาคแปดเนี่ย
แต่ที่เอามาเล่นก็ตรงนี้แหละพี่ฟังไม่รู้เรื่องนี่แหละเพราะว่านิกกี้ถามอันหนึ่งมันไปตอบอีกแบบหนึ่งมันก็ฮาในหนังอ่ะแต่
มันน่ารักมีความน่ารัก แล้วก็เอาเลยเหรอ
เอาเลยเพราะสุดท้ายมันก็คุยกันรู้เรื่อง
เอาเลย
เอาจริงๆทำงานกับพี่พชร์อะพูดจริงๆว่ายากไหม
ไม่ค่อยยากค่ะบทแบบที่ให้พูดอะไรก็พูดไปเลยพูดแบบยาวๆไปเลยค่ะ
จริงๆเขาเขามีงานประจำอยู่แล้วนะเขาเป็นนางเอกลิเกนะ
จริงเหรอหนูเป็นนางเอกลิเกเหรอ
ร้องลิเกได้นะหนูแล้วเราเอาเอาผ้าออกแล้วร้องซิ
เตรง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 ชีวิตสดใส แม่เรา หากมีจิตใน เธอนะ
มันสนุกแค่นี้ก็สนุกแล้วมันสนุกตอนไหนรู้ไหมเราหัวเราะบางทีเราหัวเราะในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ
ใช่
เราไม่ได้หัวเราะเยาะเขานะเราหัวเราะในสิ่งไม่เข้าใจการทำให้คนหัวเราะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่คนเนี้ย มีความเป็นอัจฉริยะในความรู้สึกเรานอกจากพี่จะ ปวดหัวกับการไม่รู้เรื่องของเขาแล้วเนี่ยนะเพราะมากว่าจะทำแต่ละฉากให้มันผ่านไปมันยากมากเลยฉากแต่ละฉากมันต้อง continue นักแสดงพี่หน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่จะ continue ตอนไหน
ก็คือตอนแรกถ่ายกันเดือนมีนาเมษาแล้วพอโควิดมาทุกคนก็หยุดหมดหยุดจนถึงมาเริ่มอีกทีตุลาพอสักพักหนึ่งสิตางสิตางมาบอกแล้วว่าจะไปศัลยกรรมหน้าทั้งหมด
ค่ะ
ศัลยกรรมหน้าใหม่ทั้งหมดอ้าวแล้วหนังถ่ายอยู่จะทำยังไง
ค่ะ
แล้วบอกรอให้หนังปิดกล้องก่อนนางก็แอบไปทำที่เป็นข่าวอะแอบไปทำเราก็โอ้ตายแล้วแล้วจะ
อืมอืม
continue ยังไงอะสักพักหนึ่งอะสิตางทำออกมาแล้วเราก็เบาใจเพราะว่าหน้ามันไม่เปลี่ยนมันก็เหมือนเดิม
<laughs> คนจะเสียใจหรือดีใจวะ
โอ้โหหนักมากเลย
เราก็ เราก็สบายใจไป
เท่าที่เท่าที่สังเกตนะคะนอกเหนือจากพี่จะจับคนที่เป็นกระแสจริงแล้วคนอยู่ในกระแสมีเยอะมากคนอยู่ในกระแสมีเยอะเลือกใครก็ได้เลือกเก่งกว่านี้ก็ได้เพราะพี่มีตังจ่ายอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
แต่เหมือนกับพี่เลือกคนนั้นคนนี้เพราะพี่อยากช่วย
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมอย่างพี่ยศเนี่ย พี่ยศปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
หกสิบสอง
พี่พี่ดูแลพี่ยศตั้งแต่พี่ยศกี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ยศนี่อยู่กับมาประมาณสามสิบปีแล้วตอนที่เขามาใหม่ๆคุณแม่เขาเป็นอัมพาตไงแล้วก็มาเสียตอนอายุเก้าสิบเก้าแล้วเขาต้องดูแลมากี่ปีอ่ะ
อืมอืม
เราก็เลยเออมาทำงานด้วยกันดีกว่า
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าการดูหนังของพี่พชร์อานนท์นอกเหนือจากได้ความสนุกสนานนะ
ฮะ
มันเป็นการทำบุญอยู่อย่างหนึ่งคือ
ใช่
การได้สนับสนุนคนที่คนอื่นมองข้าม
ฮะ
เพราะด้วยความบกพร่องบางอย่างในตัวแต่พี่ไม่เคยมองข้ามพี่กลับมองจุดนั้นให้เป็นจุดเด่นจุดขายเพื่อทำให้คนทุกคนมีความสุขได้และทำให้นักแสดงของพี่
ฮะ ครับผม ใช่ ใช่
เห็นคุณค่าของตัวเองได้ว่าเขาเป็นคนสำคัญเป็นคนมีความสามารถ
ใช่เพราะว่าอย่างเขามาเล่นหนังอย่างเงี้ยพอคนรู้จักปุ๊บเขาก็ไปหากินอย่างอื่นได้
ค่ะจะมีภาคต่อไหม
ก็ถ้าประสบความสำเร็จก็น่าจะมีภาคต่อ
พี่หวังไว้ที่เท่าไหร่เรื่องนี้
ก็หวังให้ผู้ชมมาดูกันเยอะๆแต่รับประกันได้ว่าเรื่องนี้ตลกมากตลกแน่นอนกว่าทุกภาคแน่นอน
ค่ะ ขอชื่อเต็มๆอีกทีหนึ่งค่ะ
หอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ครับ
เข้าวันที่
เข้าวันที่สองธันวาคมเอ่อเนี่ยฮะธันวาคม <laughs> ธันวาคมด้วยครับ
อ่ะเราจะมาปิดท้ายช่วงนี้นะคะด้วยการร้องลิเกของน้องหนูรัตน์อีกรอบหนึ่งค่ะ
เตง เตรงเตรงเตรงหนูตื่นหนู ลาดไม่ได้เตรง
ไม่ดัดจริต
หนู หนูไม่มีพิษไม่มีอภัย
ไม่มีพิษไม่มีอภัย
อยากมีคนดูแล ให้พ่อแม่มาขอหนูรักเฝ้ารอเวลา
เย้ ถ้าอยากได้ของรางวัลนะคะต้องดูให้จบรายการนะคะคำถามท้ายรายการหอแต๋วแตกมีทั้งหมดกี่ภาคค่ะทราบคำตอบแล้วนะคะให้เข้าไปตอบได้ในเพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลคือหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะ สัปดาห์หน้าจะเมาส์กับใครติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือชมย้อนหลังได้ที่ My Channel Official ค่ะ พบกับพระเอกยุค เก้าสิบ หนุ่มสอนราม
ถ้าเขาออกมาเป็นผู้ชาย เราจะตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายแทนคุณ ชื่อเล่นชื่อแผ่นดิน เวลาคนเรียกก็เรียกเด็กชายแทนคุณแผ่นดินเทพิทักษ์ปรากฏเป็นผู้หญิง
คุณ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นความอ่อนแอของระบบเทคโนโลยี อย่าเรียกว่าอ่อนเลยนะคุณอ่อนแอมากเปลี้ยมาก
ครับผม อาจจะเนอะ
แล้วสอนลูกยังไง
ตอนนี้เพิ่งจะได้ดู Netflix ตอนช่วงโควิดรอบสองครับ